สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ RADA ฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้ RADA ฟาร์มมาเที่ยวที่
ที่
ทุ่งไทรเลยเขามีงานปอยส่างลองค่ะ มาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ไหนคะ อันนี้อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มา
ม้าหนูยืนตรงนี้เลยค่ะจะได้มองเห็นหนูด้วยค่ะ นี่หนูยืนตรงนี้เลยค่ะจะได้มองเห็นหนูด้วยนะ แล้วก็จะได้เห็นทุกคน บรรยากาศที่ทุกคนด้วยนะ สวัสดีค่ะลุง สวัสดีค่ะลุง โอ้ดีครับ สวัสดีครับน้ายัง สวัสดีค่ะน้าหรือยัง มาเมื่อล่ะ มานี่หน่อยค่ะ มาอธิบายหน่อยค่ะ มานี่เลยค่ะ มาคุณพ่อเลย มาแล้ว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 อันนี้ อันนี้เป็นขบวนอะไรคะ อธิบายทุกคนเนี่ยค่ะ โอ้ย เป็นขบวนอะไรคะ
ปอยส่างลองค่ะ
ขบวนแห่ปอยส่างลองนะคะนี่เนี่ยเขาจะมีเครื่องไทยทานแบบนี้เลยเนาะ เอ๊ะตามด้วยอะไรคะ กองมองใช่ไหม กองกับมองมาแล้วค่ะ กองมองก็มาแล้ว
พ่อเพื่อนพ่อนุ่น
ใช่ค่ะ กำลังมาแล้วค่ะ ขบวนกำลังมาค่ะ โอ้ยสั่งสั่งลองมีมีเท่าไหร่นะคะ มีสิบสิบแปดเหรอคะ
ค่ะ
มีสิบแปดรวมกับจางลองด้วยเนาะ
ค่ะ
จางลองเนี่ยคืออะไรคะ จางลอง
จางลองคือ
ผู้ใหญ่ที่บวชใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่ ค่ะ
ใช่ เพราะบางคนเขาไม่รู้ใช่ไหมคะ สั่งสั่งลองนี่เป็นเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่คะ
เป็นเด็กค่ะ
อ๋อ สั่งลองนี่เป็นเด็กนะคะ ค่ะมาแล้วค่ะขบวนมาแล้วค่ะ ตามตามมาแล้วค่ะขบวน นี่นี่นี่ยายยายเต้นแล้วเห็นไหมยายยายเต้นเลยเนี่ยเต้นรับขบวนเลยยายยายเต้นรับขบวน เมื่อก่อนหนูก็ชอบเต้นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมไม่เต้นคะเพราะอะไรคะ ตอบตอบทุกคนเนี่ยค่ะ ทุกคนกำลังดูอยู่เนี้ยมาแล้วมาแล้วขบวนแห่มาแล้ว
เพราะขี้เกียจเต้นค่ะ
อ๋อเพราะขี้เกียจเต้นแล้วนะ แล้วทำไมวันนี้ไม่ใส่ชุดไทยมาล่ะคะ อ่า นี่นี่เอาข้าวตอกนะข้าวตอกเนี่ยคุณยาย ไม่แดงเนาะ ทำไมเราต้องโปรยข้าวแตกด้วยคะ อนุโมทนาบุญใช่ไหมคะ มาแล้ว ไอ้ที่มองตุ้งมองนั่นคืออะไรคะ มองตุ้งมองคืออะไรคะบอกทุกคนเนี่ยสั่งลองเดี๋ยวดูอธิบายทุกคนด้วยนะคะ ขบวนสวยมากเลยนี่นี่อุเย็นไปแล้วอุเย็นไปแล้วอุเย็น อุเย็นไปแล้วอุเย็น อืมเดี๋ยวหนูค่อยตามไปบอกหนูเดี๋ยวหนูค่อยตามไป โอ้ยเขาโปรยเหรียญไงรวยเหรียญทาน โอ้นี่นี่รับไหมลูกหนู รับไหมคะนี่คือเหรียญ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 เขาโปรยเหรียญเนาะ ทำบุญขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะหรือยัง อ๋อมีไหนมีไหนอะไรมาคะตอนนี้อะไรมา ขบวนอะไรมาคะ ขบวนสั่งลองมาแล้วโอ้โหนี่คือเหรียญนี่คือเหรียญอะไรคะลูก
เรียน
เหรียญที่เขาโปรยทานใช่ไหมคะเป็นเป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะที่เขาทำนะครับใน ในงานบุญใช่ไหมลูกอืม
ถ้าเขาอีกหนูจะเก็บเยอะๆ
ใช่ค่ะเอาไว้เขาเรียกไว้เป็นขวัญถุงใช่ไหมคะ ไอ้ถ่ายไปด้านหน้านะคะเดี๋ยวพ่อจะได้ถ่ายหนูได้โอเค โอ้ขบวนเครื่องไทยทานเนาะ อันนี้เป็นเครื่องไทยทานใช่ไหมคะอ่ะถอยมาหน่อยค่ะเขาถ่ายกันเขาก็ถ่ายมันต่อ ไปไหมไปไปเต้นมาเต้นป่ะ ระดาฟาร์มเต้นป่ะ ไม่เอานะไม่เอา คุณพ่อก็ตีเป็นนั่นน่ะคุณพ่อตีเป็นไหมของอ่ะ
ไม่ตี
ไม่ตีทำไมล่ะคะ ใครแล้วนั่นใครแล้วนั่น ครับชมบรรยากาศนะฮะแห่สั่งลอง อ่าบ้านทุ่งไซเลนะฮะเป็น วัฒนธรรม นะครับของชาวไทยใหญ่นะฮะ ถ้าทางภาษากลางเขาเรียกบวชลูกแก้วนะฮะแต่ว่า อ่าก่อนจะเป็น ลูกแก้วนะครับเขาก็ จะมีอ่าแล้วก็ก็จะเป็นเณรนะฮะเขาก็จะมี การบวชสั่งลองนะครับก็จะมี การแต่งกายนะครับคล้ายๆกับ อ่ เครื่องทรงนะครับของ อืมเครื่องทรงของกษัตริย์อย่างนี้นะครับจำลองนะเป็นการจำลอง นะครับ หรือว่าเป็นเทวดาอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามีความเชื่อกันนะครับว่าถ้าบวชแล้วเนี่ย ก็จะ ไม่ตกไปสู่ที่โลกที่ชั่วนะครับหลังความตายนะฮะ นี่ก็เป็นขบวนแห่ครัวหลู่นะครัวหลู่ก็คือเครื่องไทยทานนะ ในภาษาไทยใหญ่เขาเรียกครัวหลู่นะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับจำเป็นนะครับสำหรับ ส่างลองนะครับที่บวช นะครับพอบวชแล้วก็ห่มผ้ากาสาวพัสแล้ว นะครับก็จะได้ใช้นะครับครัวหลู่หรือว่าว่า อืมบริขารนะเขาเรียกบริขารนะครับ อันนี้เป็นขบวนอะไรคะเนี่ยที่ที่นั่งรถคือ
จางรอ
จางลองจางลองก็คือบวชเป็นพระนะคะ ถ้าสั่งลองนี่บวชเป็นอะไรคะเนนใช่ไหมค่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ชมขบวนสั่งลองกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ